สวัสดีค่ะขอแสดงความยินดีกับพี่มินนะคะ จบกันไปแล้วกับคลาส บี ที ซี ที Level ทู Diploma in Beauty Therapy นะคะ ของครูเบลล่า วันนี้ก็แอบมากระซิบนะคะ
ค่ะ
สัมภาษณ์พี่มินนะคะว่าเรียนกับครูเบลล่าแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
เรียนกับครูเบลล่าคุณครูน่ารักมากค่ะ เรียนเข้าใจง่าย สอนเข้าใจง่าย
ที่สำคัญนี่คือสนุกมากใช่ไหม
สนุกมากแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะเพื่อนเยอะเลยค่ะ
แล้ว จบออกไปแล้วเนี่ยพี่มินตั้งใจว่าจะทำยังไงต่อคะ
พี่มินจะไปเปิดร้านค่ะวันนี้กำลังปรึกษาคุณครูด้วยค่ะ จะเปิดร้านที่บ้านนะคะ
อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่มีประสบการณ์หรืออยากจะมาเรียนยังไงคะ
เพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่มีประสบการณ์อยากมาเรียนนะคะ มาที่ห้องเรียนครูแคทได้เลยค่ะ ที่นี่รับสอน Beauty Therapy แล้วก็สอนนวดทุกอย่างเลยนะคะ เราเป็นแล้วเราเราไปเปิดร้านได้เลยค่ะ แล้วเราก็เป็นเจ้าของร้านก็ได้ไปทำงานก็ได้ค่ะเรียนเสร็จแล้วเราก็ได้ใบได้รับใบประกาศเลยนะคะ ถูกต้องทุกอย่างค่ะ
ถ้าจบออกไปแล้วนะคะ ก็ได้ใบประกาศเพื่อที่จะคุ้มครองตัวเรา คุ้มครองลูกค้าแล้วก็ธุรกิจของเรานะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่มินนะคะ ที่มาเรียนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเจอกันคลาสหน้าที่ห้องเรียนครูแคทค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ